สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ใบไม้ในกำมือ พื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่อยากเข้าใจชีวิตให้ลึกขึ้น ผ่านการเล่าเรื่องที่ผสานธรรมะ ปัญญา และความจริงของใจ เหมือนใบไม้ในมือที่แม้จะเล็กน้อย แต่ถ้าพิจารณาให้ดี ก็อาจพาเราเข้าใจทั้งป่าได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือ Subscribe ช่องใบไม้ในกำมือ เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ที่จะพาคุณเดินทางภายในอย่างสงบและตื่นรู้ไปด้วยกันครับ
วันนี้ผมอยากชวนคุณไปพบกับผู้หญิงที่ผ่านความสูญเสียที่เจ็บปวด และพบแสงสว่างจากสิ่งเล็กๆ เมล็ดผักกาดในกองไฟ เธอคือพระกิสาโคตมี ก่อนเริ่มลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณรู้สึกสูญเสียอะไรที่รักมากๆ อาจเป็นคนที่คุณรัก หรือความหวังที่เคยยึดเหนี่ยว ลองนึกถึงความรู้สึกนั้นสักครู่ แล้วมาฟังเรื่องของกิสาโคตมี เธอจะพาคุณไปเห็นว่า แม้ในความมืดมิด ก็ยังมีแสงรออยู่ ไปเดินในป่าของหัวใจด้วยกันเลยครับ พระกิสาโคตมีเกิดในตระกูลยากจนในเมืองสาวัตถี ชื่อกิสาแปลว่าผอมบาง เพราะร่างกายเล็กและผอมตั้งแต่เด็ก ครอบครัวของเธออาศัยในกระท่อมเล็กๆ ทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงชีพ แต่กิสาโคตมีเป็นคนใจดีอ่อนโยน และมีความหวัง ในวัยเด็กเธอช่วยแม่เก็บผักในสวน และฝันถึงวันที่ชีวิตจะดีขึ้น เมื่อถึงวัยสาว พ่อแม่จัดการให้เธอแต่งงานกับลูกชายของพ่อค้าผู้มั่งคั่ง การแต่งงานนี้เหมือนโอกาสหลุดพ้นจากความยากจน แต่ในบ้านสามี เธอถูกดูถูกว่าลูกสาวคนจน และต้องทำงานบ้านหนัก กิสาโคตมีอดทน เพราะหวังว่าสักวันครอบครัวสามีจะยอมรับ ในทางจิตวิทยา ความอดทนนี้สะท้อนถึง resilience ความยืดหยุ่นทางจิตใจ เหมือนเวลาคุณเผชิญสถานการณ์ยากลำบาก แต่เลือกอดทนเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า ต่อมาเธอให้กำเนิดลูกชาย เด็กชายที่กลายเป็นแสงสว่างในชีวิต รอยยิ้มของเขาทำให้เธอรู้สึกว่า ความเหนื่อยล้าทั้งหมดคุ้มค่า ลูกชายวิ่งเล่นรอบบ้าน ร้องเพลง และทำให้เธอยิ้มได้ทุกวัน แต่แล้วโศกนาฏกรรมมาเยือน วันหนึ่ง ลูกชายของเธอถูกงูกัดขณะวิ่งเล่นนอกบ้าน เขาล้มลงต่อหน้าเธอ และเสียชีวิตในอ้อมแขน กิสาโคตมีร้องไห้กอดร่างลูก ร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีอะไรช่วยได้ ในทางจิตวิทยา นี่คือ traumatic grief ความโศกเศร้าที่รุนแรงจนสมองส่วนอะมิกดาลาทำงานหนักเกินไป เหมือนเวลาคุณสูญเสียคนที่รักกระทันหัน และรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน กิสาโคตมีปฏิเสธความจริง เธออุ้มร่างลูก เดินไปทั่วสาวัตถี ขอร้องให้ทุกคนหายาให้ลูกของเธอ ช่วยหายาให้ลูกฉันด้วย เขายังไม่ตาย เธอร้องซ้ำๆ คนในเมืองมองด้วยความสงสาร บอกว่าเด็กคนนี้ตายแล้ว แต่เธอไม่ยอมฟัง ในทางจิตวิทยา นี่คือ denial การปฏิเสธความจริง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเผชิญความสูญเสีย ชายผู้หนึ่งแนะนำให้เธอไปหาพระพุทธเจ้า ด้วยความหวังสุดท้าย เธออุ้มร่างลูกไปยังที่ที่พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรม เธอคุกเข่าลงและร้องขอ พระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดให้ยาที่จะทำให้ลูกข้าพเจ้าฟื้น พระพุทธเจ้ามองด้วยเมตตาและตรัสว่า กิสาโคตมี เธอจงไปหาเมล็ดผักกาดจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายแล้วนำมาให้เรา กิสาโคตมีรีบไปเคาะประตูบ้านแรก คุณมีเมล็ดผักกาดไหม และในบ้านนี้เคยมีคนตายหรือไม่ เจ้าของบ้านตอบว่า มีเมล็ดผักกาด แต่พ่อของฉันเสียไปเมื่อปีก่อน บ้านต่อไปก็เช่นกัน มีเมล็ดผักกาด แต่แม่ของฉันตายไปแล้ว เธอไปทุกบ้านในเมือง และทุกบ้านมีเรื่องราวของความสูญเสีย ในที่สุด เธอตระหนักว่าไม่มีบ้านใดที่ไม่เคยมีคนตาย ในทางจิตวิทยา นี่คือ reality testing การเผชิญหน้ากับความจริงผ่านประสบการณ์ กิสาโคตมีกลับมาหาพระพุทธเจ้า ด้วยใจที่สงบลง เธอวางร่างลูกลง แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว ความตายเป็นสิ่งที่เกิดกับทุกคน พระพุทธเจ้าทรงสอนถึงอนิจจัง ความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง ในทางจิตวิทยา นี่คือ grief processing การยอมรับความสูญเสียอย่างค่อยๆเป็นค่อยไป กิสาโคตมีขอบวชเป็นภิกษุณี และเริ่มฝึกสติและวิปัสสนา แต่ความทรงจำเกี่ยวกับลูกยังผุดขึ้น รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และวันที่กอดเขา ในทางจิตวิทยา นี่คือ intrusive memories ความทรงจำที่ไม่พึงประสงค์ การบรรลุอรหันต์ของกิสาโคตมี เกิดจากเหตุและปัจจัยที่ลงตัว เหตุที่หนึ่งคือความสูญเสียลูกชาย ความสูญเสียลูกบังคับให้เธอเผชิญหน้ากับอนิจจัง ความจริงที่ทุกสิ่งไม่จีรัง ในทางจิตวิทยา นี่คือ existential crisis วิกฤตที่ทำให้ตั้งคำถามถึงความหมายของชีวิต เหตุที่สองคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ภารกิจหาเมล็ดผักกาดทำให้เธอเห็นความตายเป็นสากล ในทางจิตวิทยา นี่คือ experiential learning การเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ เหตุที่ 3 คือการตระหนักรู้ขณะเห็นเมล็ดผักกาดในกองไฟ คืนหนึ่งขณะสร้างสมาธิข้างกองไฟ เธอเห็นเมล็ดผักกาดตกลงในไฟ เมล็ดบางเมล็ดไหม้ทันที บางเมล็ดนานกว่า แต่ทุกเมล็ดกลายเป็นเถ้า เธอตระหนักถึงความเปราะบางของชีวิต ทุกสิ่งสูญสลายเหมือนเมล็ดในกองไฟ ในแง่ธรรมะ นี่คือปัจจัยแห่งการตื่นรู้ การเห็น ไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ในทางจิตวิทยา นี่คือ insight moment การเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เหมือนเวลาคุณเห็นใบไม้ร่วง แล้วเข้าใจว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ นี่คือ cognitive shift จากฉันต้องยึดลูกไว้ เป็นทุกอย่างย่อมสูญสลาย เหตุที่ 4 การฝึกวิปัสสนา การฝึกวิปัสสนาช่วยให้เธอพิจารณาความไม่เที่ยง ความทุกข์ และความไม่มีตัวตน ในทางจิตวิทยา นี่คือ cognitive restructuring การปรับความคิดสู่ความเป็นอิสระ ในคืนนั้น ขณะเห็นเมล็ดผักกาดในกองไฟ เธอบรรลุอรหันต์ไม่ใช่พิธีการยิ่งใหญ่ แต่เป็นการเห็นความจริงในสิ่งเล็กๆ ลองถามตัวเองดูนะครับ มีสิ่งเล็กๆ ในชีวิตคุณบ้างไหม ที่เคยทำให้คุณเห็นความจริงของการเปลี่ยนแปลง เรื่องของพระกิสาโคตมี สอนเราว่าแม้ในความสูญเสีย สิ่งเล็กๆ อย่างเมล็ดผักกาดในกองไฟ สามารถนำไปสู่อิสรภาพ ในทางจิตวิทยา การสังเกตสิ่งเล็กๆ เช่นเปลวไฟหรือเมฆที่ลอยผ่าน ช่วยให้เราเห็นความจริงของชีวิต ด้วย neuroplasticity สมองของเราสามารถฝึกให้ยอมรับและปล่อยวางได้ ลองทำอะไรเล็กๆ ดูนะครับ วันละ 5 นาที นั่งดูสิ่งรอบตัวเช่นเปลวไฟหรือหายใจ สังเกตว่ามันมาแล้วก็ไป แล้วถามตัวเองว่าฉันยึดติดกับอะไรอยู่ วิธีนี้ช่วยให้คุณเห็นความจริงในสิ่งที่เรียบง่าย ใบไม้ในกำมือวันนี้ คือการเห็นความไม่เที่ยงในสิ่งเล็กๆ ใบไม้นี้สอนเราว่า แม้ในความสูญเสียเมล็ดผักกาดในกองไฟ พาเราไปพบอิสรภาพ พระกิสาโคตมีแสดงให้เห็นว่า การฝึกสติและยอมรับความจริงนำไปสู่แสงสว่าง คืนนี้ลองนั่งเงียบๆ หายใจลึกๆ และสังเกตสิ่งเล็กๆ รอบตัว ถามตัวเองว่า ฉันจะเริ่มเห็นความจริงจากสิ่งเล็กๆ อะไร ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนนี้นะครับ ถ้าคุณมีเรื่องราวเกี่ยวกับการพบแสงสว่างในความสูญเสีย ส่งมาทางช่องใบไม้ในกำมือได้เลย อย่าลืมกดไลค์ ติดตามและแชร์พอดแคสต์นี้ เจอกันในตอนหน้ากับใบไม้ในกำมือ